สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์จ้า
มื้อนี้ก็มาตลาดนัดเช้า เบิ่งติล่ะ ตลาดนัดเช้าพี่น้อง สภาพทุกคนเลยแหละมื้อนี้นะ ฝนตกจ้า โอ้ย โตนแม่ค้าเด้ ฝนตกตั้งแต่ประมาณตี 2 ค่ะ แต่แม่ค้าเพิ่นก็ยังมาขายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าฝนตกอย่างคักเลยเมื่อคืนนี้ก็เด้อ มื้อนี้เขาคงสิซ้อนสะดุ้งคักๆเลยเนาะ ยกสะดุ้งถ้าว่าเกิดฝนตกแนวนี้พี่น้องบ้านเฮานะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าแทบจะบ่มีคนย่างปานใด เพราะว่าฝนตกจ้ะ โอ้ เบิ่งติล่ะ สภาพ นี่ตลาดนัดเด้อ <laughs> แม่ค้า ว่าใดๆ ขายดีบ่ ว่าใดๆ ว่าใดๆ ขายดีวะ <laughs> ฝนตกอย่างคักเลย ลืมซื้อของก็เลยต้องมาซื้อค่ะ ก็เลยมาแต่เช้าเช้าได้ซื้อนี่ พอได้เช้าแล้วเนี่ย เกือบ 6 โมงแล้วนี่ก็ได้ โอ้ ตลาดนัด เบิด บ่เหลือ นี่ติล่ะ เฮ็ดได้เนาะ เฮาก็ต้องทำมาหากิน เฮาก็ลืมซื้อของเลยก็ต้องมาจ้ะ โอ้โห นี่ล่ะ เปียกทุกร้านเลยค่ะ เบิ่ง เปียกทุกร้านเลย ฮะ แป๊บนึง แป๊บนึง ว่าไงคะ
ถ่ายทอดสดเหรอ
ใช่ ใช่ ให้ถ่ายเปล่า
ให้แฟนดูใช่ไหม
ฮะ
ถ่ายทอดสดให้แฟนดูอะ
โอ้ย ไม่ ไม่ คือลงยูทูบ
อ๋อ สวยนะครับ
อ๋อ อันนี้ โอ้ย ร้านนี้ขายดีอยู่นะ ร้านเนี้ย ของสดอยู่จ้ะ ร้านหยังเหรอ ร้านไอพี่พาเนาะ
ร้านปูผา
ลูก ร้านกุ้งผาเนาะ
ครับ
โอ้ โอ้
เท่าไหร่ดี
เนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยร้านเราเนาะ นี่จ้ะ นี่เลยจ้า โอ้ย หมากะเปียกมาลักมาแลก อันนี้มาซื้อของ ลืมซื้อของก็ต้องมาอีก เดี๋ยวไปก่อนนะคะ โอ้ คนตลาดข้างในพี่น้อง คนย่างกะแทบบ่มี เพราะว่าฝนมันตกเนาะ นี่ค่ะ โอ้ ร้านขายของสด เดี๋ยวซื้อพริกก่อน อันนี้โลเท่าไหร่คะ
โล 60 จ้า
60 อ๋อ เอาครึ่งโลค่ะ อุ้ย เอาขิงด้วย ลืม เกือบลืมเลย ขิงนี่โลจักบาทนี่
โล 50 จ้า
อันนี้ครึ่งโลนะ ครึ่งโลจ้ะ
เลือกไหมคะ
ไม่ต้องเลือกค่ะ เอาเลย มันไม่มีมือเลือก โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าไปเซเว่นอีกนี่ เพราะว่าลืมซื้อของหมักแล้วก็ไปร้านโน้นต่ออีก สักพักก่อน ซื้อของร้านประจำของเรา ร้านพี่ศักดิ์ค่ะ ต่อไปก็จะมาซื้อไม้ค่ะ อู้ ฝนยังย่ำอยู่เลย ไปซื้อไม้ก่อนจ้ะ ไม้นี้ก็เอาไว้เสียบไอ้ไก่ย่างจ้ะ โอ้ มื้อนี้ก็เวียกงานหลาย จักสิเฮ็ดหยังต่อเฮ็ดหยังแน่ หลายพิลึก งานหลายพี่น้อง แต่เฮาก็อยากเฮ็ดงาน สิได้เนาะ มาซื้อไม้นี่เด้อ มีอยู่บ่ไม้นี่ บ่มีก็มาเอางวดหน้าจ้ะ ไม่มีหรอ บ่มีค่ะ ไม่มีหรอ เดี๋ยวแป๊บ ถามเพิ่นก่อนก่อน ตรงไหนคะไม้เสียบ
เดินเข้าไปเลยครับ
เดินเข้าไป
เจ้าไปส้นตู้เย็นขวามือเจ้า
อ๋อ
ห้องวางเครื่องปรุง
จ้า จ้า นึกว่าไม่มี
ขวามือ ขวามือ
ขวามืออยู่นี่
ครับ
โอ้ย อีแพ่เอ้ย บ่ฮู้จักขวามือ แต่บ้านไหนวะ <laughs> นี่ค่ะ ไม้เสียบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมัดละ 40 บาทจ้ะ บางทีก็เฮ็ดเองค่ะ บางทีแบบถ้าเกิดว่ามันจำเป็นอีหลีอะจ้ะ มันบ่มีอีหลี เฮาก็เฮ็ดเอง มันเหลือแค่นี้บ่ <coughs> โอ้ หลายอยู่ทางนี้เด้ นี่ค่ะ ซื้อมาก็ประมาณเต็มที่ก็สองสามมัดแล้วก็มาใหม่ เพราะว่าซื้อโดนมากับว่าคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลย เลือกเอาเป็นสวยๆ หน่อย ตัวเราเองบ่ นี่ โอ้ just เห็นค่ะ เห็นค่ะ ขอบคุณค่ะ ขาย รอตังค์ทอนจ่ายตังค์ไปแล้วจ้ะ
ครับ ครับ
รอตังค์ทอนเดี๋ยวกลับ ได้ตังค์ทอนแล้วกลับดีกว่า โอ้ ฝนก็ยังกระหน่ำคือเก่า เดี๋ยวว่าไปนี่ก่อน เข้าเซเว่นก่อน คนยังคักเลย ไม่มีใครเอาหรอกเนาะ นี่ค่ะ เข้าเซเว่นก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เดินทางกลับค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นก็บ่มีคนปานใดค่ะ เพราะว่าฝนตกเด้อ เดี๋ยวไปซื้อนมค่ะ นี่ซื้อนม กลับบ้านแล้วของครบแล้วจ้ะ อันนี้ โอ้ หนักขนาดเลย กลับบ้านแล้ว ครบแล้ว ไปแล้ว ตลาดก็สิวายแล้ว เพราะว่ามันตกอย่างคักเลยจ้ะ
เซเว่นแล้วจ้า
โอ้
กลับบ้านเฮา
แต่ฝนตกเนี่ยนี่ก็เบิดแล้วเนาะ โอ้ย นอนแซ่บแท้ๆ ปะนะ ฝน โอ้ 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 ฝนเอ้ย ฝน ย่างให้ถึงรถค่ะ โอ้ กะตกหนักอยู่เด้ทีเด้อ ปกติสิขี่มอเตอร์ไซค์มาจ้ะ แต่มื้อนี้ฝนตกอะ ขี่รถใหญ่มาอยู่ โอ้ yes โอ้ พี่น้องค่ะ โอ้ ของยังอยู่เต็มรถอยู่แต่เมื่อวาน นี่ค่ะ กระเป๋ากระเป๋า ขาตั้งกล้องยังอยู่อยู่ เมื่อวานนี่ไปทั่ว ทั่วตลาดเลยเด้อ โอ้ย กลับแล้วเด้อค่ะเด้อ ตลาดวายแล้ว โอ้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ